คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ นำโดยพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์สมาชิกวุฒิสภาที่ปรึกษาคณะกรรมการ พร้อมด้วยนายสมชายเสียงหลายสมาชิกวุฒิสภารองประธานกรรมการคนที่สาม นำคณะวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดชุมพรค่ะโดยพลตรีกลชัยบอกนะคะว่าการลงพื้นที่ของสมาชิกวุฒิสภาเพื่อมารับฟังความคิดเห็น เรื่องราวความทุกข์ร้อนของประชาชนค่ะ แล้วจะนำเข้าสู่สภาให้มีการรับพิจารณาเพื่อเป็นการแก้ปัญหาต่อไป โดยในวันแรกนะคะ คณะได้เดินทางไปที่วัดคีรีวงศ์ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน รับฟังความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านสวนสมุนไพร การปลูกต้นไม้เพื่อออมทรัพย์รองรับสังคมสูงวัย แล้วก็รับฟังการดำเนินงานโครงการชุมพรมหานครออร์แกนิก และชุมพรมหานครเกษตรอินทรีย์ค่ะ จากนั้นในช่วงบ่ายก็เดินทางต่อไปยังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลช่องไม้แก้ว อำเภอทุ่งตะโกนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ทางคณะวุฒิสภาค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้เกษตรพื้นบ้าน การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน บ้านพรผู้สร้างนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะ โดยที่นี่นะคะ มีแนวคิดในการดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วย แล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนด้วย ท่านสมชายเสียงหลายสมาชิกวุฒิสภารองประธานกรรมการคนที่สามบอกนะคะว่าการเดินทางมาในครั้งนี้เนี่ยนอกจากที่จะได้มารับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน เรื่องราวต่างๆในพื้นที่แล้ว ยังได้เห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดชุมพรอีกมากมายค่ะยืนยันนะคะว่าจะนำไปบอกต่อให้กับพื้นที่อื่นๆได้เห็นด้วยเช่นเดียวกัน ไปฟังเสียงท่านสมชายกันค่ะ
เรามาเห็นความพยายามของพี่น้องประชาชน ความสามัคคีและความพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนี่ยทำให้เรามั่นใจว่าเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก จริงๆแล้วความร่มรื่นยังไม่เท่ากับจิตไมตรีน้ำใจที่พี่น้องมีแก่กันและกัน ยิ่งเราเป็นสมาชิกวุฒิสภาซึ่งทำงานอยู่ที่รัฐสภาเนี่ยยังมาเห็นขนาดนี้ เพราะงั้นเราก็จะนำเอาคุณความดีที่พี่น้องเขาร่วมกันทำเนี่ยไปบอกเล่าให้กับพื้นที่อื่นๆเพราะจะมีคณะกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนของภาคอื่นๆ ซึ่งจะทำให้เราเห็นถึงแต่ละพื้นที่มีมีจุดเด่นและจุดแข็งที่แตกต่างกันในบริบทที่แตกต่างกัน
และนั่นคือภารกิจของการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นปัญหาของประชาชนและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อนำไปเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณากลั่นกรองกฎหมาย และติดตามผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายที่ประกาศใช้บังคับไปแล้ว ของคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ค่ะ